ไปชักจุดแล้วดูดีนะครับผมเขียนชื่อ
ไอ้ก๊อฟพี่บอยโต้งไงนะ โต้งการเล่นนะโต้ง
แรกวน
เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยนะ
แล้ว น่ากลัวสุดเลย
ดูคนไม่ได้เปรียบดูคน
รอแล้ว สวยต้อง
หันหลังลงหันหลังลง
เฮียโต้งวิ่งเป็นมาริโอเลยสัส เป็นมาริโอไอ้โต้ง
ปั๊มมืออย่าตกดิเขายิงใส่หน้าเขาเฮ้ย เขายิงได้ทุกคนนะมึงมือตกเยอะเฮ้ย
ลงเถอะ
มีลงเถอะ
ลงเถอะอยากให้ลง
ทีมเราไม่น่ารัก
ปั๊มอย่าถอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องวางลูกดิ ไม่ได้เปรียบก็รอ
เรียกบอลเรียกบอลเรียกบอล
เอ้ย มันไม่ชอบจ่ายข้าม
ตื่นแล้วแล้วมึงจะออกมาหรือเปล่า
มองทั่ว
เออไอ้ที่นี่ก็ฆ่าเป็นตัวแล้ว
เอามาเอามาป้องกัน
เฮ้ยเซตบอลหน่อยดิมั่วแล้วบุกอ่ะเฮ้ย เอาตั้งสติหน่อยเฮ้ย
เข้า
รอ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  รอเลยคนเสียเปรียบแล้ว
เอาอีกแล้วเฮ้ยใจดีพี่
เอาใหม่เอาใหม่จ้า
เออนั่นแหละใหญ่เขาดักได้ดิ
เข้ากลางไปเลยเข้ากลางไป นี่นี่ดูความเท่ดูความเท่ เอาไว้พี่เอาไว้
ไอ้เน้นป้องกันหน่อยเฮ้ยให้เสียงหน่อย
ไม่หมายถึงเอาตัวที่เราจะใช้ผลมาพัก
ไอ้ตูนโทรมาอยู่เมื่อกี้ ไปดิ
เกม
ไปไป
ถ้าเกมกันได้
พี่ช่วยน้องแล้วพี่
เราเอาตัวที่ลงทำแต้มได้ไป เพิ่มแต้มเอา
ลงมาลงมา
กันก่อน
ช่วยสอน
ไปบอล
คล่องกว่าเกมดิ เร็วด้วย ตอนที่มาตอนแรก
แป้นแรกก็ได้นะ
ช้าเลยช้าหน่อยช้าหน่อย
เออ
ช้าช้าได้พักได้พักหน่อยครับ
เล่นบอลเยอะเล่นบอลเยอะ
ใจเย็นใจเย็นนี่มันต้อง quarter สี่แล้วมั้ง
สี่
สี่แล้วสี่แล้ว quarter quarter สี่แล้วเราก็เหนื่อยแล้ว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมา
เบรกให้ฟังดู
แดงไปเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แทน ยัง ช้าได้ช้าได้ ให้เขายิงนานๆอย่างนี้
เซตบอลหน่อยพี่ฟาร์มเซตบอลหน่อยพี่
แมน
เอาเลย สวยพี่ ลูกทีมเหลือ ลูกพายกระซิบ
เดี๋ยวไอ้ชัยไปไหนวะ
เต้าหลินสมกับตัว
ไปเบรก
ชัย
ลูกพายกระซิบ
เอาป้องกันป้องกัน
ข้างหู
ให้เสียงนี่เฮ้ย โอ้โห ปีกยืนยังไงวะ แชมป์ฟาร์มคุยกันดิ มึงวิ่งไม่เหนื่อยอะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เข้าหาบอลใกล้ๆเข้าหาบอลใกล้ๆระยะบอลไกลเกินแล้วมึงยืนเซตกันอ่ะ ยิงดิ โอ้ลงกันเร็ว
วิ่งเร็ววิ่งเร็วโต้ง
ดีแชมป์นั่นแหละฟาร์ม โอ้ ตอนจบ
เอาใจเย็น
กระชับมิตรกระชับมิตร
เอาก็ผมโดนดึงอ่ะไม่ฟังไงวะ
เฮ้ยเย็นกัน
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรกูฮะ กูนี่เหี้ยรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องมึงอ่ะ เปล่าอย่างนี้เหี้ย
มันเป็นเกมมันเป็นเกม ไม่เอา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 
เอาลงนะ
รอพี่นัทลงไป ลงไปใช้หนวด
ลงมาหนักกว่าเก่าอีกวะเนี่ย
ฟัดเบรกไงนะ ฟัดเบรกไงนะฟัดเบรกไงนะ ไม่แล้วไม่มีใครส่งเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่มีใครส่งให้พี่เบียร์ส่งเหรอสัตว์
เล่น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  เอาเฮ้ยป้องกันเหมือนเดิมเฮ้ย
มาแล้วครับเจมส์ฮาร์เดนเจมส์ฮาร์เดนมากับสายชนคนโก้สองแต้มไปใจโกโกโจ้โอ้โหคืนนี้เอาครับวันนี้เอาจี้ไหม
ก๊อฟไหวเปล่าก๊อฟ ถึงหน่อยถึงหน่อย
เฮีย ครับไม่รู้ว่าตอนหน้าผมขอลงครับ ครับขอลงนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเอิร์ธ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 เร็วเอิร์ธเร็วโดนบีบเอิร์ธโดนบีบ กูเองอะบีบมัน เฮีย โอ้ดิทำแต้ม โอ้เกิดการล้มครับ ไอ้เหี้ยพาหญิงมาเมื่อกี้กูเห็นขาเปี้ยเลยตัด เหยียดแก่ มึงเอาหญิงมาทำไมบอกแล้วแข่งบาส
เหมือนชัยเลยอ่ะเหมือนชัยวันนั้นที่ฟ้าเหลืองอ่ะ
ดีมากคุณอาช่วยกันทำงาน
เล่นง่าย
สองแต้มครับสายชนคนโก้อีกแล้ววันนี้มีงานยาว
เดอะมูนแล้วเดอะมูนแล้ว
เบอร์สามสิบ
อ้าวเขาจับแม่แล้วเฮ้ย
ดีนะไม่มีผู้หญิงมีแต่แมน เฮ้ยสามแต้มไปครับ สามแต้มจับแมนจับแมนจับแมน ห้าสี่ต่อห้าสิบนะครับ
เอาถึงหน่อยถึงหน่อย ให้เสียงก็ด้วยป้องกันหน่อยเฮ้ย ดี
โอ้ยเหี้ยจ่ายอย่างนี้เลย จ่ายอย่างนี้เลย
โอ้โหสองคนนี้ก็คู่ซีครับพี่สายชนกับพี่อ้วนลังสิตนะเอ้ยไม่ใช่อ้วนบางใหญ่
ปีกบอลช่วยด้วยปีกลูกเมื่อกี้
เหมือนจะรู้กันเลยเหี้ยปล่อย
จากจังหวะเขาที่ดีเฮ้ย
บอกแค่นี้คืนนี้พี่อ้วนเปิดบ้านนะครับ
เปิดบ้านเลยวะ
ไอ้เหี้ยม เออจับแมนเออ ทำได้ทำได้ทำได้
เฮ้ยเขาลงแล้วไอ้พี่หันหลังลงอีกแล้วเฮ้ย
สวยครับ พี่เนชาเขียวครับโอ้โหคืนนี้
คืนนี้เปิดบ้าน
ไม่เปิด
ถึงไม่ได้ชาเขียววะ
ฮะ
กระจูมันเล็กใช่ไหม เอาแล้วไง
เอาแล้วเดี๋ยววัดกันนะมันจะเอ้ยวันนี้มันในนี่นะมันสาธารณชนนะ
เอาละ
ออกอะไรสดนะ
เขา
walking ครับ walking walking walking
อุ้ยไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสองเหรอ
อ่ะอันนี้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ครับ ดีไม่ศูนย์แปดหนึ่งครับศูนย์แปดสอง เดี๋ยวทีครับโอ้โหมานานอยู่นะเคาน์เตอร์เนี้ย
บางบางทีไปเล่นศูนย์หนึ่งสองเจอแม่งงงบางทีแม่งมาจังหวะแม่ง
ส่วนใช่พี่
มันเสียมันเสียจังหวะคนสมัยก่อนอย่างพวกกูเนี่ย
ใช่พี่
พอว่าแบบเฮ้ยอะไรวะมึงไปได้อีกก้าวหนึ่งได้ไงวะ
ส่วนมากบอลบอลพักแบกอะเจอบ่อย บอลพักแบงหลุดเลย
แทนพี่อ้นหน่อย
พี่กำลังเสร็จเหรอ
เออเร็ว
มาครับเดี๋ยวขอท่าหน้าหน่อยขอคืนฟอร์มหน่อยเที่ยวเนี้ย
อย่าพึ่งยังไม่ลง เกมยังไม่หยุด
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับ
ยัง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 
เปลี่ยนพี่อ้นเลยเปลี่ยนพี่อ้น
เอาแล้ว
เอาถ่ายดิ
ถ่ายผมมา งั้นเดี๋ยวกูซูมให้มึงคนเดียวเลย ฮัลโหล
เหลือหกนาทีนะครับ
อยู่ไหนมึง เออเรื่องงานโทรมากัน อ๋อโทษครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยซ้อมซ้อมนอนซ้อมนอน
ดีใจเรื่องเรื่องเลยอ่ะ เร็วเร็วเร็ว หล่อแล้วมึง เอาใหม่โต้เร็วเลยดีเฮ้ย ช่วยช่วย
สายชนคนโก้ครับผม
ไปใครมาก่อน เอ้ยนู่นน่ะจับแมนใช่
กับแมว มาแล้วครับมาแล้วไปแล้ว ใช้ใช้อะ
เร็วไปเร็วลงเร็ว
แนท แนท แนทโทรศัพท์เข้า
กลับมากลับกลับไปจับโซนจับโซนสองสามนะจับโซน
เดี๋ยวเขาโทรมานะครับ ไม่รู้
ได้ อะไรจับ
สวย เฮ้ยง่ายเปล่าพี่
ไอ้เหี้ยเดินเล่นไอ้สัส
ง่ายแบบครับง่ายไปป่ะครับ
จับโซนจับโซนจับโซน
ไม่มันมีคนมันไม่ได้ออก
ได้
ยังไงครับผมอันนี้ชัดเลย
จับโซนแล้ว
นี่ผมถ่ายคุณโดยเฉพาะเลยครับคุณชาย
โอ้ยเฮียยังไม่ได้ลูกเลยเฮีย
มึงอยู่เฉยๆมึงไม่ต้องขยับวิ่งพลาดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบอลมาถึงเอง
เอางานดีครับงานดี
แต่แต่พยายามมองบอลหน่อย
บอลกลางเหรอพี่
ชัดเลยครับ
ข้างใน
บอลอากลางมึงพักแล้วแต่มึงไม่หันเซตยิงเลยมึงรับเสร็จปุ๊บมึงก็จะส่งซ้ายส่งขวาเดี๋ยวรับเสร็จมึงหันตั้งก่อนดิ
อันนี้ชัดเลย บอกให้ผมถ่ายชัดผมถ่ายคุณชัดเลย
ยิงเลยเดี๋ยวยิงเลยครับตาหน้ายิงแน่นอน
ไม่ใช่
เอ้ย
บอลได้ครับ
ดูจังหวะ
ยิงบาส
จังหวะตัวเอง
ไม่ถ้าถ้าในมันนั่นเว้ยมึงต้องดีดออกมาข้างนอกเพื่อให้เขาออกมาข้างนอก
เออ แต่ไม่ใช่พอมึงได้บอลปุ๊บมึงจะ
บิวชัยหน่อยครับบิวชัยหน่อยครับ
ได้เสร็จปุ๊บหัน
พอเขากลางโซนแล้วข้างในมันจะได้ง่ายเล่นง่าย
เพราะถ้าเกิดมึงยิงได้ชนมันเล่นง่ายขึ้น
ผมง่ายเมื่อกี้ไม่มี <laughs> เล่นโคตรชิว
นะ
เล่นโคตรชิว
เอาไป พอแล้วไอ้เหี้ยมึงอ่ะพอแล้วไอ้เหี้ยมันบาสกับชามินเนี่ยไม่ซีเรียสกูเลยหา มึงพอเหอะมึงพอเหอะ
ถ้าถ้ามึงพูดอย่างนี้ก็ก็
มึงพูดอย่างนี้ไม่โอเคนะไอ้เหี้ย
อืม
มันต้องมีมีพี่มีน้องไม่ใช่
ออก
ไม่เวลามึงไปแข่งเนี่ยกรรมการเป่ามึงก็ด่าเขาไม่ได้ ถูกไหม นี่มันกระชับมิตรก็เออแม่งโดนนิด
อ่ะพี่ได้จ่ายครับ
เหลือสี่นาทีนะเหลือสี่นาที
เบียร์สองลังไม่ได้จ่ายครับ สอย เน่จัด ยี่ฮิว สายชนคนโก้
ไปใช่
ไม่ได้วะ
สามนาทีครึ่ง
ไอสัตว์
ไอ้คุกมึงรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์
ดีมากเอา
เอ้ย เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะครับคนนี้
เร็ว เร็วรับรับรับ
คนนี้เขาบอกว่าอะไรครับเมื่อกี้
เขาจะเอาชัวร์แล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูนี่บางทีตรงข้าม
เหลือสามนาทีนะ
คนจริง
แม่งใครสั่งยิงหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ขออีกทีขออีกที
เฮ้ยอย่าใจเย็น
แบง
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วพี่เน่ไปแล้วครับ <laughs> เออ โค้ชฝั่งนู้นดิ
เร่งหน่อยเร่งแต้มหน่อย
นี่ครับ มาวอร์มตั้งแต่สามโมง
สองนาทีครึ่งนะ
เฮ้ยไม่ถอนนะเล่นตั้งใจเล่นเฮ้ยตั้งใจเล่นพี่เขาเฮ้ย
ฮะสามโมงไม่ถึง
ตั้งใจเล่น
จริงจริง
เฮ้ยใช่
ไปลงป้องกันเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
กี่ทีครับอาจารย์
เหลือสองนาที
สองทีครับ quarter ห้า
สองแต้มก่อนสองแต้มก่อน
สวย พัดบอล
แหมไอ้เนตไอ้เหี้ยทีอย่างงี้ยิงไม่ลงไอ้สัตว์
ทีได้เลย
คนเฮ้ยดูคน
ไอ้ชาเขียวไอ้กระจูเหี่ยว
ฝั่งมุกฝ่าเบนแล้วนะครับล่าสุด
เอาเหรอ
<laughs>
เรียบร้อยไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใหม่เออ
เหลือนาทีครึ่งนะ
บ้าอยู่อ่ะ
เร็ว
ไปไหมไปแล้ว
ไปขึ้นห่วงเลย โทษลงโทษลงโทษ นาทีสิบหกวินะครับ
ดีดี
เอาเฮ้ยลูกเดียวแล้วเมฆพร้อมดิ
เหลือสี่คะแนนนะ
ดี
เหลือสามแต้มลงมาเร็วจัดโซนอ่ะจัดโซนสองสามอ่ะ
ตอนนี้แต้มนะครับหกสิบ ต่อหกสิบสาม
สามคะแนน
บางใหญ่ตาม
เหลือทีห้าวิ
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นแม่งยุ้ยหมาย
เออ เหลือห้าสามวิ
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นแม่งพูดแม่งมีโค้ชแล้วฝั่ง
เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุม
ยิงไม่พูดโกหมดเลย
ออก เหลือสี่สิบเอ็ดวิ
สี่เอ็ดวิครับ
สี่สิบเอ็ดวิ
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
มาแล้ว เหลือสามสิบวิแล้วนะ
ถอยเร็วถอยป้องกัน
มาใช้ไป
เธอสุดท้าย
เหลือสามวิ
สามวิครับ
นี่ ตัวหน้ามึงอ่ะ
สองหนึ่ง
อะไรเหี้ยวะ
หมดเวลา
หมดเวลา
ไม่เอาแต้มเลยเว้ย
เริ่มเลยพี่
เดี๋ยวเอา
แหกแหก
ลงไปคู่พี่อ้วน
อาร์ตด้วยอาร์ต
อาร์ตเล่นไหมเนี่ย
อาร์ตเล่นมา
ฮะ
มาไป
มีโค้อะ
สาวฟิต
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ไม้ลงไป
เน็ต นึกเป่าเป็นดีว่า ปิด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 เนี่ย
ใช่ไปไหน
แนะนำไหม
ใช้กี้
แจ็คกี้แจ็คกี้มาถ่ายหน่อยแจ็คกี้
ไม่ได้ขี้เหรอ
เลิกถ่ายไหม
อ้วนอีกคน อ้วนอ้วนบอกกูออกก่อน
อะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เบสมึงมาดิ
อ้วนบอกเปลี่ยนกูมาแล้ว
ไอ้ดงขุยมาดิ
ไม่ขอเปลี่ยนก่อนเลย เมื่อก่อนไม่เห็นว่า
เฮ้ยร้อนว่ะ
เปลี่ยนเลยเมื่อก่อนยืนยาวๆ
รอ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 
มันยืนยาวนะตัวยืนยาว
เนี่ยพี่นัทนะ แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวครับต่อได้
พร้อมพร้อม
ไปเวลาจับแล้วครับ